ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการฝากเงินผ่านตู้ ATM ของธนาคารออมสินนะครับผมก็เพียงแค่เรารู้หมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับหรือว่าเราจะ โอนให้ท่านอื่นก็ได้นะครับขอแค่เรารู้หมายเลขบัญชีของเขาเราก็สามารถโอนเงินให้กับท่านอื่นโดยผ่านตู้ ATM นะครับไม่ต้องใช้บัตร ATM ด้วยนะครับสะดวกและง่ายดายนะครับไม่ทำให้เราไม่ต้องไปต่อคิวรอในธนาคารเลยนะครับวิธีและขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องมาเริ่มกันที่เงื่อนไขก่อนนะครับเงื่อนไขของมันคือเราต้องรู้หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้หมายเลขบัญชีธนาคารของเราคืออะไรให้ดูที่สมุดบัญชีธนาคารออมสินนะครับมันจะมีอยู่หน้าแรกเลยนะครับ ให้ดูตรงนี้เลยนะครับก็คือหมายเลขบัญชีของเรานั่นเองนะครับ ก็มาเริ่มวิธีกันเลยนะครับก็คือก่อนอื่นเราต้องไปที่ตู้ ATM ครับพอไปถึงตู้นะครับให้สังเกตดูว่านะครับตู้ ATM จะมีตู้ถอนเงินกับตู้ฝากเงินนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ ระบบใหม่เปลี่ยนตู้แล้วนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้ตู้แบบใหม่ออกมาจะเป็นทั้งฝากทั้งถอนได้ในตัวเลยนะครับแบบในรูปภาพเลยนะครับเมื่อเลือกตู้ได้แล้วนะครับก็ ไปที่หน้าจอนะครับกดไปที่ปุ่มกรณีไม่ใช้บัตร หลังจากนั้นก็เลือกภาษาตามอัธยาศัยเลยนะครับพอเลือกภาษาเรียบร้อยนะครับจะมีอยู่3เมนูนะครับให้เลือกไปที่ฝากเงินนะครับพอเข้าเมนูมาแล้วนะครับก็จะมีให้เลือกอีก2เมนูนะครับก็คืออันแรกจะเป็นบัญชีธนาคารออมสินนะครับก็ถ้าเกิดเลือกอันแรกก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับส่วน อันที่2จะเป็นการฝากบัญชีของธนาคารอื่นนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมตามเงื่อนไขของธนาคารอีกทีนึงนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นธนาคารออมสินนะครับกดไปเลยครับบัญชีธนาคารออมสินครับ ครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะถึงหน้าที่ต้องใส่หมายเลขบัญชีนะครับก็เลือกหมายเลขบัญชีที่เราต้องการจะฝากเงินนะครับก็จะเป็นบัญชีเราก็ได้หรือจะเป็นบัญชีท่านอื่นก็ได้นะครับเราสามารถฝากให้คนอื่นก็ได้นะครับขอเพียงแค่เรารู้หมายเลขบัญชีนะครับก็ใส่หมายเลขบัญชีไปให้ถูกต้องเลยครับ เมื่อใส่หมายเลขบัญชีถูกต้องแล้วกดไปที่ปุ่มถูกต้องครับ หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะให้เราตรวจสอบนะครับว่าชื่อเจ้าของบัญชีนะครับและหมายเลขบัญชีถูกต้องหรือเปล่านะครับถ้าเรายืนยันว่าถูกต้องแล้วให้กดปุ่มตกลงเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมเงินเลยครับแล้วทาง ข้อความในหน้าจอนะครับก็จะแจ้งมาว่าให้เราใช้แบงค์100แบงค์500และแบงค์1,000นะครับแล้วก็รวมทั้งหมดไม่เกิน100ใบนะครับให้ใส่เข้าไปในตู้เลยครับมันจะมีช่อง ใส่เงินอยู่ตรงตู้นะครับใส่ไปเลยครับเมื่อใส่ไปแล้วนะครับระบบก็จะทำงาน แล้วก็จะมีเสียงทำงานอยู่นะครับเหมือนจะนับเงินอยู่นะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็รอมานับเงินไปก่อนนะครับ มันคืนมานะครับ แสดงว่าแบงค์ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นยอดมานะครับ ครับขึ้นยอดมา 300 บาทนะครับแล้ว
มีเรื่องกะมาเมา
ผมจะฝากเพิ่มไปนะครับ กดไปที่ฝากเพิ่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะเปิดมาให้เราใส่เงินไปอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ใส่เงินไปอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะนับเงินใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ รอสักครู่ครับ ขึ้นเสียงอย่างนี้น่าจะผ่านแล้วครับ ขึ้นมา 600 บาทครับ พอขึ้นมาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีปุ่มให้เราเลือกนะครับ ว่าจะฝากเพิ่มหรือว่าจำนวนถูกต้องนะครับ หรือว่าจะยกเลิกนะครับ ในกรณีที่เงินไม่ถูกต้องนะครับจำนวนเงินไม่ถูกต้องให้เรากดปุ่มยกเลิกนะครับ มันก็จะคืนเงินมาให้เราหมดเลย หรือว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะฝากเพิ่มไปอีกก็กดปุ่มฝากเพิ่มนะครับ แต่ในที่นี้ผมพอแล้วนะครับ ผมจะฝาก 600 บาทนะครับ ผมก็จะกดไปที่จำนวนเงินถูกต้องครับ พอกดไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าให้เราตรวจสอบครั้งสุดท้ายนะครับ ก็จะมีข้อมูลเลขบัญชีนะครับ ชื่อบัญชีพร้อมกับจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ เมื่อเราตรวจสอบแล้วถูกต้องนะครับ ให้เรากดปุ่มถูกต้องครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เงินก็จะถูกนำฝากไปยังบัญชีของที่เราต้องการจะฝากนะครับ พร้อมกับสลิปนะครับ แล้วก็จะมีระบบแจ้งเตือนมาในแอป Mymo ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สมัครแอป Mymo ไว้นะครับ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการฝากเงินผ่านตู้ ATM ของธนาคารออมสินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ